เสีย นอนแม่เสีย เจ้าคือมานอน นอนแม่เสีย
นอน
มึงใจ มึงสายตาเสีย มึงสายตาเสีย
ทำไม
เสียคือมานอนเสีย
ห่างกันหน่อยเราสองคนน่ะ นะ ห่างกันสักพัก แยกย้ายกันนอน
บ่ พากันหัวขวนนี่
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเสี่ยงตาน้อยดูนะ
นอน
หลับเลย
เป็นไข้อีหยังคือเสียอารมณ์ดีเถอะครับผม หายแล้วครับ
จับมือหน่อยรักกันรักกันหน่อยกับป้าแอนหน่อยเร็ว อ่ะจับมือหน่อยเสียครับ จุ๊บ อ่ะหลับตา หลับตา ไม่ชอบก็ต้องบอกว่าไม่ no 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 พูดสิ no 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 ใช่ไหมครับ no no ต้องพูดอย่างนี้ลูก
นอนเนาะ
no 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 ไม่เอา ไม่เกี่ยวกาดนะครับ ไม่ร้องนะต้อง no สวัสดี
โชว์ฟันสวย โชว์ฟัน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 ยิงแขวยิง ยิงแขวยิง ยิงแขว ยิงแขวโชว์ฟันนะโชว์ฟันนะโชว์ฟัน เบ๊นะเบ๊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 นะเบ๊ เบ๊ เบ๊เห็นไหมเบ๊ เบ๊โอ้ เบิ่งเจรับละเจผม เจรับเดี๋ยวนะ โชว์ฟัน โชว์ฟันยิ้ม เอิ้นป้าเนี่ยป้า ป้า ป้าอยู่ไส ป้า จูอยู่ไหนจู ขอดูงวงช้างหน่อยครับ
ทุเรียนคือเฮ็ดง่ายแท้ ว่าต้องใช้
พี่น้องเมืองข่อยอันซ่อนร้านข่อย แต่มันเจ้ารอ รอโพดรอโพดบอกโม่บักแตง บักโม่บักแตง ขนาดเบยังหล่อเลยนะเนี่ย ผู้สาวสิบ่เต็มหน้าประตูอยู่ติครับผม รีโมทตายบ่ปิดบ่ได้เขามาโลดบ่ อืม นอนเด่น